ช่วยพี่ลิงด้วย พี่ลิงหายอีกแล้ว ตัวพี่ลิงหาย ว้ายตายเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
สวัสดีค่ะ มาพบกับเกสอีกแล้วนะคะ
เฮ้ย
วันนี้เนี่ยมาอยู่กันในเกม Roblox เหมือนเดิมค่ะ มาอยู่กันในด่านมินิเกมนะ ไปดูกันดีกว่าว่าเกสจะรอดไหมนะคะ วันนี้อยู่กับพี่กิตด้วยวู้ฮู้ <laughs> ตัวใครตัวมันนะพี่นะ ไปละ
โอเค แถวนี้ดีกว่าฮะแถวแถวนี้ดีกว่าถ้าจะปลอดภัยกว่าเยอะเลย
โอ้ยโอ้ยแย่แล้ว อันนี้มันเป็นคล้ายๆกับของขวัญนะคะ
ตอนนี้ปลอดภัย
ร่วงลงมาทับนะ เออเฮือเออเฮือหลบแป๊บนึง
อืม
เดี๋ยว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 อ่า ตอนนี้เกมมีตังค์อยู่ร้อยแปดสิบแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าซื้ออะไรได้บ้างนะ นี่นี่เกมอยากได้สปริง
เฮ้ยมี มีเหรียญบนต้นไม้ทำไงอะ
เอ๊ะเฮ้ยสปริงหกเหรียญนี่
ไหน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 
ได้ไหม คือ ไม่ได้ ว้าย อดเลย แล้วอันนี้คืออะไรคะเนี่ย อันนี้หนึ่งพันนะคะ เดี๋ยวรอเก็บตังค์อีกสักครู่
โอ้ยอะไรอะ เปลี่ยนด่าน
Get ready อุ้ยอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ พี่มันจะต้องล่วงลงไปแน่เลย เราจะต้องเหยียบบนกระดานสีดำๆนะคะ โอ้โห
โอ
โอ้ยตายตาย้แล้ว ตายแล้ว อือพี่ยังรอดอยู่ไหม
โอ้ตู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 
เฮ้ยยังรอดอยู่ อ้าว โอ้โห
เรียบร้อยผ่าน
โอ้โหผ่านกันอยู่สองคนใช่ไหม
สองสามคนครับ
อ่า เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ได้เงินเพิ่มมาเป็นสามร้อยแล้วนะ ฉากมันค่อนข้างที่จะบังหน่อยเนาะ อีคำว่า วี ไอ พี อะไรเงี้ย
อืมไม่น่าวางนี้นะ
มองไม่ค่อยเห็นเลยนะคะ แต่ไม่เป็นไร โอ้โห เดี๋ยว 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 หัวซอมบี้เหรอ
อุ้ย
มันคืออะไรอ่ะ
หัวแวมไพร์เปล่า
โอ้โห หัวแบบประหลาดประหลาดเต็มไปหมดเลยนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเกตเอาตังค์ก่อน คือนี่หัวตัวอะไรก็ไม่รู้
ไม่รู้พี่แอบอยู่ในร้านขายของอะสบาย
เอออ่า เก็บไปเอาตังค์ดีกว่า เงินพวกนี้เนี่ยน่าจะใช้ซื้อของได้ด้วยนะ โอ้โหเดี๋ยวนาย
ใช่แล้ว
นายนั่งสบายเลยอ่ะ นายไม่สนใจอะไรเลยเหรอ นาย <laughs> มานั่งเก้าอี้เฉยๆเลยพี่กิต
ตรงไหน
คนเนี้ย ไปละ เก็บเหรียญก่อนนะคะ
เฮ้ยมีรถบังคับด้วยของใครอะ
ไหน
เห็นบังคับอยู่นะ
ใช้เงินซื้อไงคะ เงินที่เราเล่นเกมได้ไง
อืมไทม์บอมระเบิดเวลา
ขาบอม ว้า ตายเลย
ตายเลยโดนแต่หัว
พี่คาโก้ก็ตาย พี่ลิงก็ตาย โอ้ย ร้องไห้เลย โอ้โหกระเด็นแป๊บ
โอ้ ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โห ตายสองรอบแล้วเนี่ย ตายหมด อ่า ด่านต่อไปเนี่ยอีกห้าวินาที โอ้โห เหรียญ เหรียญ อยากได้เหรียญ อยากได้เหรียญจังเลย
มันไม่มี
อะไรวะเนี่ย
ไม่มีอะไรให้หลบแล้วอุ้ย
โอ้โห โอ้โห
หัวฟักทอง
ฟักทอง ฟักทองร่วง ฟักทองร่วงเลย พี่กิตอยู่ไหน
อยู่ร้านขายของฮะ
พี่คะโก้ตายหรือยังครับ
ยังครับผมยังอยู่เลย
<laughs> พี่คะโก้ก็ยังอยู่ พี่ลิงก็ยังอยู่ โอ้โห สี สีสัน ทำไมสีมันสดอย่างเงี้ย
อ่ะสว่างแล้วเช้าแล้ว
พี่
หืม
แขนหนูหายอ่ะ
เอ้าอยู่ไหนอะเก๊อยู่ไหน
พี่ลิงแขนหายเลย ช่วยด้วย โอ้โห กระโดดสูงแล้ว
อ๋อถ้าเกิดต้องต้องต้องชนะสี่ครั้งถึงจะไปเอาสปริงได้หกครั้ง
อ่า เกตได้แล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ย เกตมาเอาเหรียญเพิ่มนะ โอเค เออ ด่านต่อไปจะเป็นอะไร ไปชมกันเล ย
Sonic Attack ครับโซนิกโจมตี
โซนิกนะคะ โอ้โห มันกลิ้ง มันกลิ้ง โซนิกกลิ้ง ว้า โซนิกกลิ้ง
โอ้หลบไม่ได้เหมือนเดิมนะ
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวตอนนี้เรา โอ้ย ตายอีกแล้ว เซ็งมากเซ็งเลย
โอ้ มัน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 มาจากไหนเยอะแยะหมด
นั่นน่ะสิ อ๋อ นี่เราเปลี่ยนด่านหรือเปล่า เปลี่ยนด่านแล้วค่ะ นี่เปลี่ยนด่านแล้ว
อืมน่าน่าจะเปลี่ยนด่านแล้วนะ
อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
ไม่รู้อะไรไม่รู้อะไรเขียวๆไม่รู้
อ๋อ นี่ไง เดี๋ยวนะ ตอนนี้เกตมีสิบสองเหรียญใช่ไหม เกตจะเอาอันนี้อันหนึ่งนะคะ แล้วก็ เฮ้ย ฝั่งนู้นมีแปลงร่างด้วยพี่กิต
ไปดูจี
ไปดูซิ ไปดูซิ วู้ฮู้ มีเฟดดี้ด้วยนะคะ
ไฟในเอฟเฟดดี้
เฟดดี้ที่เกตพูดผิดน่ะ <laughs> ขอโท
เอฟเฟดดี้คูเกอร์
ษ อ่า เฮ้ย มีเก้าอี้ด้วยค่ะ
เฮ้ยหลบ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 
ว้าย โอ้โห รอด รอดไหม
รอดรอดรอดพี่หลบหลังเสา
เฮ้ยพี่คลื่นมันมา เห็นไหม
นี่คลื่นเหรอ
ไม่รู้อ่ะ หนูกระโดดไปแล้ว หนูกระโดดไปก่อนแล้ว หนูกลัว
มันแค่ลูกกลิ้งใส่ไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้อ่ะ ดูดิ โอ้โห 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 เกตว่านะมันต้องเป็นก้อนอึน่ะ
มีตุ๊กตา มีตุ๊กตาโพนี่ด้วย
<laughs> พี่ลิงว่ามันต้องเป็นอึกิ้งลงมาแน่ๆเลย เชื่อพี่ลิงเถอะ ไปแล้
อร่อย
ว โอ้โห พี่ดาโก้กิน กินอึ
อร่อยนะเฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรวะ
เฮ้ยเอ้า
ลาวามาพี่ ลาวา ลาวา ลาวา
ตามพี่อยู่เนี้ย
พี่ช่วยด้วย ช่วยพี่ลิงด้วย พี่ลิงหายอีกแล้ว ตัวพี่ลิงหาย ว้ายตายเลย โห แล้วจะมีคนรอดเหรอ เอาจริงนะด่านเนี้ย โอ้โห
โอ้โหยมันจะรอดยังไงวะ
มันไม่มีที่อยู่แล้วป่ะ
ไม่มีที่อยู่เลย
นั่นแกหลังคาเขียวๆ โอ้โห ใครจะไปอยู่ โอ้ยไปเอาของก่อน
ดูดิบ้านหายอ่ะ บ้านหายอ่ะ
<laughs> บ้านโดนลาวาดูดกลืนเข้าไปนะคะ พี่กิตได้เท่าไหร่แล้วคะ อันนี้พี่กิตน่าจะชอบเนี่ย อีวินเนี่ย อันเนี้ย เนี่ย เนี่ย
อยากได้อะไรแต่ต้องใช้
เอ อ
ต้องสองพันห้า
สองร้อยห้าสิบดี
สองร้อยห้าสิบหรอ
สองพันห้า
อุ้ย
ว้า
โซนิกมาอีกแล้ว
อือหือ เปลี่ยนด่านนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในใต้น้ำแล้วนะ โอ้โห ปลาเพียบเลย วู้ฮู้ วู้ ไปเอาของก่อนดีกว่า เราอยู่ใต้น้ำแล้ว วู้ฮู้ เอ เอาอันนี้ดีกว่า คือ
โอ้ย survivor เท่าไหร่โอ้ถึงจะได้สปริงบอร์ด
ยิงได้ไหม ยิง
ฮะ อุ้ย
กินน้ำแป๊บ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุด
โอเค
เปลี่ยนชุดเป็นกระต่าย
วู้ฮู้ โอ้โห เดี๋ยวนะมันคือปลาวาฬเพชฌฆาตใช่ไหม สวัสดีนะ พี่ลิงเขาสวัสดีนะ
เอ้า
เออ โอ้โห น้ำท่วม
โดนหนีไม่ทัน
เดี๋ยว น้ำท่วมเลย อึบ น้ำท่วม
มันท่วมโหดเกินไปเปล่าฮะดู
น้ำท่วม โอ้โห ว้าย ช่วยด้วย โอ้โห ค่อยๆจมไปนะคะ ตอนนี้ ตายแล้ว
มันไม่มีที่อยู่ไงนอกจากหลังคา
มันไม่มีที่ที่อยู่เลยนะคะ ตอนนี้ อ๋อ นี่ไง ตรงท่อตรงนู้นเลยนะคะ ซึ่งบอกเลยว่ายากมาก เฮ้ย ด่านนี้ไม่มันยากจังอะพี่
อืมเป็น แหมทุกทีมันไม่ยากขนาดนี้นะ
นั่นน่ะสิ ดีมันดี พี่คาโก้ พี่คาโก้แซงคิว พี่คาโก้แซงคิวเลย
เราต้องที่เขาวกวน
เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย
อะไรมันขึ้นว่า อะไรอะ
Battle Box นะคะ ใช้กล่องต่อสู้เหรอ มันต้องมีกล่อง อยู่ในกล่องนะคะ เอ๊ะ มันคืออะไร มันจะเป็นอะไร โอ้โห วู้ฮู้ วู้ฮู้ อ้าว รอดแล้ว วู้ฮู้ ต้องฆ่ากันเองแน่เลยนะ คิดว่า
เมื่อกี้ไม่ได้ฆ่าใครเลย
ไม่มีใครใครฆ่าเลยงงกันมากว่าเกิดอะไรขึ้นวะ
เออ ชนะเฉย
ชนะเฉย <laughs> โอเค ต่อไปนะคะ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บ
เฮ้ยโดดขึ้นข้างบนครับผม
มา โอ้โห โดดแป๊บ มา ขึ้นมาแล้วนะคะ เออ โอ้โห หน้าตาน่ารักมากเลยอ่ะ ไอตัวเนี้ย
<laughs>
พี่ลิงไปหาได้ไหมอ่ะ พี่ลิงไปหาได้ไหมอ่ะ
ไอหาก็ตายสิครับ
พี่คาโก้ไปหากันเถอะ ไป ไป ไปหากัน
ไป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 เลยครับเออรอยืนรออยู่นี้แหละ
เออ เอา พี่คาโก้ อะไรวะ
เปลี่ยนชุดแป๊บ
อ่อนเลย อ่อน เฮ้ยพี่คาโก้ดูดิ อีตัวเนี้ยดูตามันดิ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
วิ่งวิ่ง
ตัวไหน
<laughs> เนี่ยวิ่งวิ่ง น่ารักเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
ไปนั้น ไปนั้นเฟดดี้ไง
<laughs> โอ้โห
เฮ้ยขี้ขี้ตกขี้
หลบได้ หลบได้เลย
ขี้ขี้ ขี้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 ตกขี้ตก
ขี้ลวกแล้วพี่ลิงไม่ได้ขี้นะ บาโก้ขี้แน่เลย
แดโก้หายไปแล้ว
<laughs> ดักโก้กินขี้แล้วตาย <laughs> ดักโก้ตาย
กินระเบิด
กินปุ๊บระเบิดปาดเลย กินปุ๊บขี้แตกปาดฮ่า เดี๋ยวก่อน
โอ้ยนี่อะไร
แก้วน้ำด้วยกินน้ำก่อน
มีหมวก
อ่ะฮือฮ่าอร่อยอร่อย ฮึบด่านต่อไปนะคะอีกแปดวินาทีเท่านั้น ไม่ให้ขึ้นมาหรอก หูเหรียญเพียบเลยพี่กิต
ไหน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 
นู่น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 โอ้โห
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ว้ายไม่น่าขึ้นมาไม่น่าขึ้น
เฮ้ยเป็ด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 ชนเป็ดชนเป็ดชน
มาเลยโอ้โห
เป็ดชน
อึบ เป็ดมันขึ้นมาบนนี้ไม่ได้นะเพราะว่าเป็ดมันกาก ง่า
อืม
เป็ดกากง่าอุ้ยตรงนู้นคืออะไรอ่ะ นู่นอ่ะทำไมมี เงินให้ด้วย โอ้โห
เอาเก็บไม่ได้เออ
อึบ อึบเราต้องระวังเป็ดด้วยนะคะไปเก็บตังค์ดีกว่าอึบอ่าได้แล้วได้แล้ว ไอ้ ฮักก็แกล้งอ่ะแกล้งกันอย่างนี้เลยอ่ะ
เฮ้ยเราอยู่บนดวงจันทร์
อ๋อเก็บตังค์ก่อนนะคะ ฮึบ
เฮ้ยอะไรอะไรมา
ว้าวเราอยู่บนดวงจันทร์แล้ววู้ฮู้
เตอร์ติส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 หลบเตอร์ติสก่อนเตอร์ติสหล่นเตอร์ติสหล่น
ใช่เหรอไม่ใช
ใช่
่
แล้วมันคืออะไรเตอร์ติสหรือ tourist
Tourist
คืออะไรอ่ะ
นักท่องเที่ยวไง tourist คือนักท่องเที่ยวมาแล้วนักท่องเที่ยวมันจะมาทำอะไรเราไหม กิดอยู่ไหนแล้ว
สามมาสามคน
ปะโทอ่อน ปะโท เก็บตังค์อย่างเดียวเลยนะคะตอนนี้ <laughs> เราจะได้ซื้ออะไรได้อีกเยอะแยะมากมาย นักท่องเที่ยวหน้าตาดีไหมพี่
ไม่เห็นเห็นตัวหัวโล้น
เหมือนโล้นๆอีกแล้วเหมือนนูบแน่เลย เกดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะวันนี้บ๊ายบายพี่ลิงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับใครที่รักพี่ลิงชอบพี่ลิงอย่าลืมชวนเพื่อนๆมากด subscribe ให้กับพี่ลิงด้วยนะวันนี้พี่ลิงไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บไปดูดีกว่าว่าเป็นอะไรโอ้โหนี่มันโซนิกโซนิกดิว้าวว้าวว้าวพี่ลิงชอบโซนิกเอ้านั่นมันว้ายมันจะมาฆ่าเราแล้ว